โอ้โห
คะแนน ได้ค่ะ
ผลโพลผมเท่าไหร่นะ
ที่สามอะค่ะ อันดับสาม เป็นนายกอันดับสามค่ะ
เกินสิบป่ะป่ะ น่าเดี๋ยว เกินสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ใช่ไหมแล้วก็ท่านอภิสิทธิ์เท่าไหร่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม โอ้โหผมผมมาจาก ศูนย์จุดสอง ได้สิบห้าผมก็สาธุแหละขอบคุณ
แต่คะแนนพรรคก็ตกลงฮวบอยู่เหมือนกันนะคะ
นะ โอเค ฮะ ฮะ
คะแนนพรรค
ก็ตกจากยี่สิบมาสิบห้า นะ แต่เคยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ก็ยังอยู่สิบห้าอยู่ก็ ขอบพระคุณมากแล้วได้แค่นี้ก็ดีใจตายแล้วสาธุ ยึดถือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนประชาชนทุกหนึ่งเท่าพวกผมพวกผมทุกสิบเท่า นะเพราะเราต้องดูแลเขา นะครับแล้วก็ต้อง ต้องแสวงหาความร่วมมือต่างๆในการที่จะไปช่วยเหลือพวกเขา ผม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 ก็น้ำเท่าอกเหมือนกันลงมาลงมาแล้วเหมือนยังคันอยู่เลยนะนะยังมีปัญหาด้าน ที่มันกระทบผิวหนังอยู่เลยแต่ก็ ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าลงไปแล้วเราก็รู้งาน ใครพูดอะไรมาเราก็ตอบได้แต่เราไม่ต้องการไปเถียงไง ไม่ต้องการไปบอกว่าคุณพูดผิดใครเพราะทุกคนมีสิทธิ์พูดทุกอย่างแต่ว่าถ้าจะพูดเรื่องงานที่หาดใหญ่ นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของ มาตรการต่างๆเนี่ย รัฐบาลก็ต้องมั่นใจว่ามาถูกทางแล้วก็ได้ทำทุกอย่าง ที่ที่ ต้องทำ
คุณขา วันนี้มีเรื่องให้เมาส์กันหูดับตับไหม้อีกแล้วค่ะ หลังจากที่เสี่ยหนู นายกของเรา ลุยน้ำท่วมหาดใหญ่แบบสู้ชีวิต ล่าสุดท่านออกมาให้สัมภาษณ์ตัดพ้อเรื่องดราม่า แต่ดันหลุดวาทะเด็ดที่ทำเอาชาวเน็ตคิ้วขมวดกันเป็นแถว ท่านบอกว่า ผมไม่มีปัญหากับดราม่าหรอก เพราะประชาชนทุกข์หนึ่งเท่า พวกผมทุกข์สิบเท่า โอ้ ตาย ฟังแล้วสะดุ้งเลยค่ะคุณ ท่านคะ ชาวบ้านเขาบ้านพัง หมดเนื้อหมดตัว ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด ท่านบอกท่านทุกข์กว่าเขาสิบเท่าเนี่ยนะ แหม อยากจะรู้จริงๆว่าความทุกข์ระดับ วี ไอ พี เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงคะเนี่ย แต่ก็นะคะ ถึงปากจะบอกว่ามั่นใจว่ามาถูกทาง แต่ดูเหมือนตัวเลขในใจประชาชนจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะคุณ เพราะผลโพลล่าสุดออกมาแล้ว บอกเลยว่างานเข้าเสี่ยหนูเต็มๆ
มาดูผลนิด้าโพลภาคใต้ล่าสุดกันค่ะคุณ บอกเลยว่าช็อก เพราะอันดับหนึ่งคือยังไม่รู้จะเลือกใคร แต่อันดับสองนี่สิคะพีคมาก คือคุณพี่มาร์คอภิสิทธิ์ที่หายหน้าไปนาน กลับมาทวงบัลลังก์เฉย ส่วนเสี่ยหนูของเราร่วงไปอยู่อันดับสามนู่นแน่โอ้ยเสีย self ไหมคะเนี่ย แต่นักข่าวไปถามท่าน ท่านกลับยิ้มร่าเลยจ้ะ บอกว่าโห ได้ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เชียวหรอ เมื่อก่อนผมได้แค่ ศูนย์จุดสอง เองนะ ได้แค่นี้ก็ดีใจตายแล้ว สาธุ พร้อมยกมือไหว้ท่วมหัวเลยค่ะคุณ แหม่ มองโลกในแง่ดีสุดๆ หรือว่าจริงๆ แล้วแอบเจ็บจี๊ดข้างในหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะคะแนนพรรคร่วงจาก ยี่สิบ เหลือ สิบห้า นะคะท่าน คะแนนเสียงก็ลด ตัวก็เจ็บ ล่าสุดท่านบ่นอุบเลยค่ะว่าลงพื้นที่รอบนี้ได้ของแถมกลับมาด้วย
ของแถมที่ว่าก็คืออาการคันค่ะคุณ ท่านบอกว่า เนี่ย ลงน้ำระดับอกมา จนป่านนี้ยังคันยุบยิบ ผิวหนังมีปัญหาอยู่เลย โถโถโถ ท่านนายกขา นี่ขนาดลงแป๊บเดียวนะคะ ชาวบ้านเขาแช่กันมาเป็นอาทิตย์แล้ว เขาจะคันขนาดไหนคะเนี่ย พอโดนถามว่าลงพื้นที่ถี่ขนาดนี้ ห้าหก ครั้งใน แปด วันเนี่ย หวังคะแนนเสียงหรือเปล่า ท่านก็ตอบหล่อๆเลยค่ะว่า ไม่เคย ไม่เคยคิดเรื่องคะแนน ขอแค่ช่วยชีวิตคนได้ก็ดีใจแล้ว เชื่อไหมคะคุณ เอาเป็นว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเนอะ ดูกันยาวๆค่ะ แต่ที่แน่ๆ นักข่าวบอกว่าท่านดูเหนื่อยมาก ตาโรยเลยทีเดียว ก็ขอให้หายคันไวๆนะคะท่าน แล้วคุณคุณล่ะคะ คิดว่าท่านนายกทุ่มเทเบอร์นี้ คะแนนนิยมจะกลับมาพุ่งไหม หรือจะร่วงยาว มาเมาส์กันในคอมเมนต์หน่อยสิคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ